ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ อย่างที่เราได้เคยจับตามองดูนะครับ ว่าก่อนการเลือกตั้งของกัมพูชาในคราวนี้จะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกหรือไม่ และแล้วก็มีจริงๆครับ ฮุนเซนได้สั่งทหารยิงโดรนทุกลำที่บินเข้าน่านฟ้าของประเทศกัมพูชาหวั่นเป็นกลุ่มของก่อการร้าย นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชา ก็ได้ออกคำสั่งด่วนให้ทหารยิงโดรนที่บินเข้ามาน่านฟ้าของประเทศในเขตจังหวัดรัตนคีรี ก่อนหน้านี้ผู้นำกัมพูชายังสั่งการให้พลเอกเตียบันรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม พลเอกวงพินเสนผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกฮิงบุญเฮืองรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ผู้นำเตรียมพร้อมอาวุธต่างๆเพื่อยิงไปยังพื้นที่ที่โดรนบินเข้าไป จากนั้นก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเร่งด่วนจากนายกรัฐมนตรีฮุนเซนให้ต่อสู้กับโดรนที่ไม่ระบุชื่อซึ่งละเมิดพรมแดนของกัมพูชา และก็มีกำลังพลกว่าห้าร้อยนายได้ถูกส่งไปยังพื้นที่อย่างเร่งด่วนอีกด้วย ในบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม พลเอกกิติมศักดิ์ ฮิงบุญเฮียงรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารพราน ได้ส่งกำลังพลห้าร้อยนายพร้อมอาวุธสองร้อยนายลงพื้นที่ชายแดนในจังหวัดรัตนคีรีชายแดนเวียดนามเพื่อยิงโดรนที่บินเข้ามาในดินแดนของกัมพูชา ผู้นำเขมรได้หยิบยกประเด็นการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในเวียดนามเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ซึ่งกัมพูชานั้นได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีกับเวียดนามในการป้องกันกลุ่มก่อการร้ายไม่ให้หลบหนีเข้ามาในเขตแดนของกัมพูชา ฮุนเซนระบุว่าปัญหาที่พบคือมีโดรนจำนวนมากได้บินเข้ามาในเขตกัมพูชาในจังหวัดรัตนคีรี ซึ่งทางการกัมพูชานั้นก็ได้สอบถามไปยังฝ่ายเวียดนามแต่ฝ่ายเวียดนามปฏิเสธว่าไม่ใช่โดรนของพวกเขา ฮุนเซนกล่าวว่าจากการประเมินอย่างต่อเนื่องจนถึงตอนนี้ ผมคาดการณ์ว่าโดรนจำนวนมากเหล่านั้นเป็นโดรนของศัตรูที่ก่อเหตุโจมตีในเวียดนามและก็มีสัญญาณว่ามีบางส่วนได้หลบหนีเข้ามาในดินแดนของกัมพูชาด้วย ผู้นำเขมรยังเสริมอีกว่าเราต้องใช้อาวุธที่ทันสมัยของเรายิงโดรนที่บินเข้ามาในดินแดนของกัมพูชา และประกาศต่อไปอีกว่าจะไม่ให้อภัยใครก็ตามที่ละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาอีกด้วย ซึ่งผมก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านผู้ฟังทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าก่อนการเลือกตั้งเขมรทีไรฮุนเซนจะต้องมาสร้างสถานการณ์ขึ้นมาไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับและจะมีกรณีพิพาทเสมอ ซึ่งข่าวนี้นั้นเป็นข่าวมาจากคแมไทม์นะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปครับ ก่อนหน้านี้ก็เกิดประเด็นก่อนการเลือกตั้งจนก่อให้เกิดการเผาสถานทูตไทยมาแล้ว และเมื่อปี ห้าสี่ ฮุนเซนกับลูกชายนั้นก็ก่อให้เกิดสงครามเขาพระวิหารมาแล้ว จนพาทหารเขมรไปตายเป็นผีเฝ้าเขาพระวิหารจนนับไม่ถ้วน และก็พยายามก่อเรื่องว่าไทยเคลมนั่นนี่โน่นอยู่เสมอๆจนคนไทยทั้งประเทศได้เกลียดและเอือมระอากับคนพวกนี้หมดแล้ว มวยไทยก็เคลมว่าเขมรเป็นต้นกำเนิดแต่มองกลับไปในอดีตนะครับสมัยบรรพบุรุษของเขมรนั้นเมื่อรบกับสยามทีไรก็จะหนีแตกพ่ายวิ่งหางจุกตูดทุกทีจนกลายมาเป็นทาสเป็นเมืองขึ้นของสยามมานานมากกว่าห้าร้อยปีอีกด้วย และไหนล่ะครับว่าเป็นต้นกำเนิดยังไงล่ะครับ แล้วทำไมแพ้แล้วแพ้อีกแล้วก็ยังมีหน้ามาเคลมบอกว่าเขมรเป็นต้นกำเนิดอีก ผมก็แปลกใจนะครับว่าทำไมชนชาตินี้มันอายไม่เป็นหรือยังไงครับ ชุดไทยก็จะเอาอาหารไทยก็จะเคลม สรุปแล้วอะไรที่ไทยทำแล้วดีทำแล้วสวยงามเขมรก็จะเอาหมดซะงั้น เพื่ออะไรล่ะครับ ก็เพื่อที่จะเรียกคะแนนเสียงจากคนเขมรเหมือนในทุกๆครั้งอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ แต่ก็แปลกใจนะครับว่าคนทั้งโลกที่เขามีสติปัญญาเขาก็รู้หมด แต่คนเขมรไม่รู้ทันเหลี่ยมแบบนี้ของฮุนเซนได้ยังไงครับ ท่านผู้ฟังแปลกใจไหมครับ นั่นแหละครับอย่างที่ทุกท่านคิดเลยครับ และเพื่อการชนะการเลือกตั้ง ถึงขนาดที่ฮุนเซนมาบอกไทยว่าถ้าไล่แรงงานเถื่อนเขมรออกจากประเทศไทยไปหมด ไทยจะเดือดร้อนเพราะไม่มีแรงงานเขมรมาช่วยพัฒนาประเทศไทย และจากคำพูดนี้จึงส่งผลให้ไทยนั้นยิ่งเร่งกวาดล้างแรงงานเถื่อนมากมายในประเทศจนต้องวิ่งหนีกันกระจายมาแล้วดังคลิปก่อนๆที่ผมได้ทำได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ และเราก็มารอดูกันนะครับว่าไทยจะเดือดร้อนดังคำที่ฮุนเซนว่าอีกหรือไม่ ต่างด้าวเขมรเถื่อนถ้าหมดไปจากประเทศไทยได้ก็จะดีที่สุดนะครับเพราะมีแต่มาสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่างๆนานาแล้วไทยก็เสียเงินภาษีไปเลี้ยงดูอีกเพราะเป็นมนุษยธรรมแทนที่จะเอามาดูแลคนไทยหรือแรงงานที่เข้ามาแบบถูกต้องแบบที่เก็บภาษีในการทำงานได้ แต่ต่างด้าวเถื่อนนั้นมันยากนะครับที่จะควบคุมมีแต่มาบดบังความเจริญของไทยอยู่ร่ำไป จากเรื่องที่ฮุนเซนสั่งไปยิงโดรนนี้ เรามารอดูกันนะครับ ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง หรือเป็นการแอคชั่นโชว์ประชาชนเขมรจริงๆ หรือเป็นเพียงแค่ข่าวโคมลอย หรือเรียกคะแนนเสียงกันแน่ แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใด แชร์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang มาโดยตลอดครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ